คือมีเช็กนะคะ มีไชน่า มีออสเตรีย แล้วก็มีไทยแลนด์นะคะ หรือ อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ มีพนักงานทั้งหมด 453 คนนะคะในส่วนของงานสำนักงานนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ในส่วนของงานโรงงานนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 กะนะคะ กะหนึ่งนะคะจะ ทำวันละ 8 ชั่วโมงค่ะ กะแรกนะคะคือกะ A ค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่ 24 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาค่ะ กะ B นะคะ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ และกะ C นะคะ 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะ มาตรฐานที่ได้รับภายในบริษัทนะคะ บริษัทนะคะได้รับมาตรฐาน ISO 9001 ค่ะ เวอร์ชัน2015 ค่ะ แล้วก็ OHSAS 18001 เวอร์ชัน2017 ค่ะ และล่าสุดนะคะได้ ISO 45001 นะคะ เวอร์ชัน2018 ค่ะ และ ISO 14001 นะคะ เวอร์ชัน2015 ค่ะ มาตรฐานด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมี SAE นะคะ แล้วก็DIN ค่ะ นโยบายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ อุบัติการณ์ต้องเป็นศูนย์หรือ Zero Accident นะคะ 2 นะคะ มีการจัดการและดำเนินการให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในโรงงานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีการชี้บ่งประเมินและการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือมีการนำเอาหลักการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์ใช้ในการทำงานทุกด้านค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ มีการจัดแผนการปรับปรุงแก้ไขปัญหาจากเหตุการณ์ฉุกเฉินวิกฤตการณ์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโครงสร้างองค์กรนะคะ ที่ขึ้นตรง กับ แผนกอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะก็คือคุณสุชาติแซ่พงศ์นะคะ จะเป็นผู้จัดการโรงงานค่ะ คุณนิธิกำสิริที่มานะคะ จะเป็นรองผู้จัดการโรงงานค่ะ และคุณนเรศมณีเลิศนะคะ จะเป็นหัวหน้าส่วนอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ โครงสร้างด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีคุณนเรศเป็นหัวหน้าส่วนอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ และยังเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์ด้วยค่ะ คุณชนาพัฒน์คงแก้วนะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่อาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ คุณวรวุฒิไพโรจน์และคุณเอกชัยเดชาพันธ์นะคะ เป็นพนักงานอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ กระบวนการผลิตนะคะ มีการเตรียมวัสดุดิบทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ก็คือเตรียมยางสำหรับ ทำตัวท่อค่ะ เตรียมไส้สำหรับด้านในท่อค่ะ แล้วก็เตรียมลวดสำหรับถักท่อค่ะ จากนั้นนะคะนำเอายางที่ทำไว้นะคะมาขึ้นรูปที่ชั้น inner ค่ะ หลังจากขึ้นรูปนะคะ ก็นำไปถักทอด้วยลวดชนิดพิเศษนะคะ จะมีการถัก 1 ชั้นหรือ 2 ชั้นขึ้นอยู่กับชนิดของท่อค่ะ จากนั้นก็ขึ้นรูปยางชั้น cover แล้วนำไปปั๊มตาและพันผ้า ค่ะ แล้วก็และนำไปอบด้วยเครื่อง vulcanize ค่ะ หลังจากนำออกมานะคะ เราก็นำไปถอดไส้ข้างในออกด้วยแรงดันน้ำค่ะ จากนั้นเราก็นำท่อนะคะไปทดสอบคุณภาพ แล้วเอาไปแพ็คท่อนะคะ แล้วก็นำไปจัดเก็บในคลังสินค้าเพื่อรอการจัดส่งต่อไปค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน6ประเภทนะคะ ได้แก่ ท่อไฮดรอลิกแรงดันสูงแบบ 1 ชั้นและ 2 ชั้นค่ะ ท่อไฮดรอลิกขนาดเล็ก ท่อไฮดรอลิกแบบเกลียวหรือ spiral 4 ชั้นค่ะ ท่อไฮดรอลิกสำหรับเหมืองแร่ ท่ออุตสาหกรรม ท่อน้ำทนแรงดันสำหรับเครื่องล้างอัดฉีดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนที่2นะคะเป็นงานที่ปฏิบัติหรือได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยการเดินตรวจหาสภาพการความปลอดภัยในการทำงาน ในพื้นที่ลายผลิตและรอบๆโรงงานค่ะ เพื่อค้นหาสิ่งที่เป็นอันตรายในโรงงาน แล้วก็แจ้งให้เจ้าของพื้นที่ทำการแก้ไข ทันทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตรวจคปอนะคะ โดยการลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมค่ะภายในโรงงาน โดยจะมีทีมคณะกรรมการความปลอดภัยนะคะ จะทำการตรวจสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการออกใบขออนุญาต Work Permit นะคะ ก็จะทำการตรวจความพร้อมก่อนเข้าทำงานของช่างผู้รับเหมาภายนอกค่ะ เช่นการตรวจป้ายหน้างานค่ะ การตรวจการสวมใส่ PPE ตามประเภทความเสี่ยงของงาน แล้วก็ ความปลอดภัยของเครื่องมือที่นำมาใช้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการสวมใส่ PPE นะคะ ก็คือ หนูจะเดินตรวจเช็คแล้วก็จดรายชื่อพนักงานที่สวมใส่แว่นตานิรภัยค่ะ จะทำเป็นประจำทุกวันในพนักงานกะ B ค่ะ ในช่วงเวลา9 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจ อุปกรณ์ระงับเหตุฉุกเฉินประจำเดือนค่ะ ก็คือจะลงพื้นที่ตรวจอุปกรณ์ ก็จะมีเครื่องสูบน้ำถังดับเพลิง gate wall หรือ ที่กั้นน้ำท่วมนะคะ ก็จะทำเป็นประจำทุกเดือนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม KYT นะคะ ก็จะเข้าร่วมทำKYT และพูดคุยเรื่องความปลอดภัยในการทำงานกับพนักงานในทุกๆเช้าค่ะ ก่อนการทำงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม 5 นาที Safety Alert ประจำสัปดาห์นะคะ ก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ค่ะ ในเวลา 8 นาฬิกา 15 นาทีค่ะ ก็จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารความปลอดภัยค่ะ เพื่อเน้นย้ำการตรวจความปลอดภัยก่อนการปฏิบัติงานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประชุมคณะกรรมการความปลอดภัยประจำเดือนค่ะ โดยการเข้าร่วมประชุมของคณะกรรมการความปลอดภัยประจำเดือน จะทำขึ้นทุกเดือนนะคะ เพื่อแบบรายงานอุบัติเหตุและสภาพการที่ไม่ปลอดภัยของ ในแต่ละพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบค่ะ แล้วเพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันค่ะ อันนี้จะเป็นการฝึกซ้อมทีมฉุกเฉินค่ะ ก็จะมีการฝึกซ้อมทีมฉุกเฉินโดยใช้สัญญาณมือ การใช้ สายฉีดน้ำหัวฉีดน้ำค่ะ การเดินสายฉีดน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นการอัปเดตบอร์ดสถิติด้านความปลอดภัยค่ะ โดยการจะอัปเดตวันที่จำนวนพนักงานในแต่ละวันที่มาทำงานและจำนวนวันที่ทำงานมาแล้วนะคะ เพื่อเป็นการอัปเดตให้ทราบถึงจำนวนการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละวันค่ะ อันนี้จะเป็นการบันทึกรายงานการแจ้งสภาพการในพื้นที่ของพนักงานประจำเดือนของแต่ละแผนกค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นกิจกรรม 52 ค่ะ จะเป็นกิจกรรมของฝ่าย HR นะคะที่จะจัดขึ้นในทุกๆวันศุกร์เวลา 15:30 น.ค่ะ โดยที่ให้แต่ละแผนกทำความสะอาดพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบค่ะ ค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะจะเป็นโครงการสหกิจค่ะ ก็คือโครงการจัดทำคู่มือการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินบริษัทเซมเพอร์เฟคเอเชียจำกัดค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือบริษัทเซมเพอร์เฟคเอเชียจำกัดค่ะเป็นบริษัทที่ผลิตท่อไฮดรอลิกแรงดันสูงค่ะ ซึ่งมีกำลังการผลิต 30 ล้านเมตรต่อปี และมีพนักงานทั้งสิ้น 453 คน หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะสร้างความเสียหายต่อบุคคลและทรัพย์สินจำนวนมาก แผนการระงับเหตุจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการอธิบายถึงวิธีการปฏิบัติในการระงับเหตุและการป้องกันการลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง การลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของบริษัท แต่เนื่องจากว่าไฟล์เอกสารมีความไม่เป็นระเบียบ ไฟล์อยู่แยกกันนะคะ ก็เลยทำให้ใช้งานยากค่ะ จึงได้จัดรวบรวมแผนการระงับเหตุต่างๆ ได้แก่แผนระงับเหตุฉุกเฉินไฟไหม้ แผนระงับเหตุสารเคมีรั่วไหล และแก๊สรั่วไหล แผนระงับเหตุน้ำท่วม และแผนรองรับการก่อการร้ายค่ะ โดยจะจัดทำเป็นคู่มือแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินขึ้นนะคะ เพื่อช่วยให้เกิดการเข้าถึงและการค้นหาข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เพราะมีข้อมูลรายละเอียดพื้นฐานที่ครบถ้วนค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำนะคะ 1 เพื่อใช้อธิบายถึงวิธีการปฏิบัติในการระงับเหตุและป้องกันการลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของบริษัท 2 นะคะ 3 เพื่อสามารถจัดเตรียมวิธีการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ค่ะเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและรัดกุมค่ะ 3 นะคะเพื่อช่วยให้เกิดการเข้าถึงและการค้นหาข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ ขอบเขตในการดำเนินโครงการนะคะ ด้านสถานที่ก็บริษัทเซมโปรเฟคเอเชียจำกัดค่ะ ด้านระยะเวลานะคะดำเนินการในวันที่ 14 มิถุนายนถึง 10 กันยายน 2554 ค่ะ ต่อไปก็เป็นแผนการดำเนินงานโครงการสหกิจศึกษานะคะ 1 นะคะ ศึกษาข้อมูลสถานประกอบการกระบวนการผลิตและแผนงานประจำปี 2 นำเสนอโครงการแก่พี่เลี้ยงและอาจารย์ที่ปรึกษา 3. ศึกษาข้อมูลแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน 4. รวบรวมข้อมูลแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน 5. จัดทำคู่มือแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการ จัดทำคู่มืออยู่นะคะ 6. ตรวจสอบการปรับปรุง คู่มือ 7. ประเมินผลการดำเนินโครงการ 8. ทบทวนการดำเนินโครงการ และ 9. สรุปผลโครงการและนำเสนอผลการทำโครงการต่อสถานประกอบการค่ะ อันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ